วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการธรรมะทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งนี้ ขึ้นสุภาษิตเรื่องของความเพียร ท่านผู้ชมความเพียรเนี่ยเมื่อเราเกิดมาแล้ว ใครก็ตามต้องมีความเพียร จะเป็นเด็กจะเป็นเล็กจะเป็นผู้ใหญ่ วัยเต่งตึงโตงเต็งกันไหนก็ตามนะต้องมีความเพียร พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องความเพียรคนจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรนั้นก็คือเพียรมันขยันในการทำงานทำการแม้เป็นนักเรียนนักศึกษาก็ต้อง เพียรเรียนรู้ในวิชาการของครูบาอาจารย์พร่ำสอน ถ้าเผื่อเราไม่ท่องเราไม่อ่านเราไม่จำถามว่าจะเอาอะไร ไปเขียนจะเอาอะไรไปตอบปัญหาที่ครูบาอาจารย์ถามจริงไหมล่ะท่านผู้ชม ในขณะเดียวกันเพียรพวกเราที่เป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าเป็น ผู้หญิงผู้ชาย เป็นฆราวาสก็คือไม่ได้บวช ไม่ได้เป็นนักพรตนักบวชจะเป็นแม่ชีปะขาวหรือสามเณรก็ตามนั่นคือเขาเรียกว่าฆราวาส ไม่ได้เป็นนักบวช แต่ถ้าเป็น นักบวชด้วยแล้วเนี่ย จะต้องเพียรเรียนรู้ในเรื่องของการท่องบนตำรับตำราวิชาการทั้งหลายทั้งปวง มันจึงจะมีโอกาสไปสวด ตามบ้านญาติโยมมีการนิมนต์ไปตามบ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นงาน ขึ้นบ้านใหม่งานโกนจุกงานสวดฉลองบ้านอะไรก็ตามแม้สวด พระอภิธรรมในชีวิตผู้ที่ล่วงลับไปก็คืองานอวมงคลก็คือคนตายจะเป็นตายแห้งตายสดก็ตามถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรในการเรียนรู้ในการท่องบนสวดมนต์รับรองเลยเป่าแคนเหมือนที่เขาบอก เป็นพระต้องสวดถ้าเป็นตำรวจต้องจับแต่ไม่ใช่จับตะพื้นตะพือ ในโลกโซเชียลทุกวันนี้ได้รู้สึกว่าตำรวจ จับ วางคือจับคนอื่นแล้วก็เอายาบ้าไปวางโปรยให้เขาบางทีก็ยัดใส่ยาบ้าเพื่อเรียก เงินในการที่ไม่ต้องถูกดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นผลเสีย อันนั้นเขาเรียกว่าเพียรผิดทาง ตำรวจทำหน้าที่ผิดทางแต่ถ้าพระเนี่ยท่องบนสวดมนต์ทั้งหลายทั้งปวง พระก็ไม่ต้องเป่าแคนเหมือนที่ว่าเป็นพระต้องสวดเป็นตำรวจต้องจับแต่ต้องจับด้วยหลักฐานที่บริสุทธิ์ จากคนที่ทำผิดไม่ใช่ไปยัดข้อหาให้เขา ก็ขอยกตัวอย่างไปอย่างนั้นเลยทีเดียวว่าในทางพระพุทธศาสนาเรื่องความเพียรนั้นเพียรประกอบสัมมาอาชีพในทางสุจริต ถามว่าสุจริตคืออะไรสุจริตคือไม่คดไม่โกงเขา แล้วก็เพียรเรียนรู้ เพียรทำงานด้วย ในทางที่ชอบในการอาชีพ สัมมาอาชีวะหรืออสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบที่ควร พวกที่ทำมาค้าขายเขาทำ ค้าขายได้กำไรดีแต่ถ้าเขาทำทั้งปีมันก็ได้เพิ่มพูนบริบูรณ์ผลแต่ถ้าเขาทำไร่สวนก็ได้รวยทรัพย์ไม่อับจนมีเงินล้นได้สร้างบุญคุณความดีเหมือนที่ว่าเนี่ย แต่ถ้า เพียรในทางผิดเพียรในทางทุจริตเหมือนที่ว่า เพียรทุจริตก็คือโกงภาษีอากรของพี่น้องประชาชนอันนี้เพียรผิดทางแล้ว ทุจริตอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ การเพียรจะต้องเพียรในทางสุจริตด้วยกาย เอากายไปแลก หยาดเหงื่อแรงงานแล้วก็มาเป็นค่าครองชีพ เหมือนที่เขาบอกว่า มีเงิน ได้เนี่ยมันจะต้องแลกด้วยเหงื่อ มีเหงื่อแล้วจึงมีเงินแต่ถ้ามี เหงื่อไม่มีเงินก็ต้องหาจังหวะหาวิธีจนได้ ว่าเมื่อแลกกับเหงื่อแล้วทำไมไม่มีเงินแสดงว่า อาจจะทำผิดทางก็ได้เช่น ไปขยันกับพวกมีอิทธิพลใช้งานหนูหามรุ่งหามค่ำแต่ว่าไม่ได้เงินอันนั้นก็ถือว่าผิดอีกอ่ะคนใช้เราเนี่ยก็ทุจริตต่อหน้าที่เขาไม่ยอมให้ ทีนี้ต่อมาในเรื่องของ การขยันหมั่นเพียรเรียนรู้จากครูบาอาจารย์พร่ำสอนเนี่ยก็ทำให้เรา ฉลาดทำให้เรารู้ทำให้เรา ได้วิชาการในการสอบไม่ต้องลอกไม่ต้องลอกเพื่อนอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือเพียรในทางที่ถูก นอกจากนั้นก็ขยันหมั่นเพียรอ่านตำรับตำราจาก มัธยมต้นคือม.1 ม.2 ม.3 ขึ้นไปจนถึงมัธยมปลายแม้จบมัธยมปลายแล้วก็อยากจะเรียนต่อเพียรต่อก็คือเรียนจนถึงระดับ อุดมศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือถือว่าเพียรในทางที่ถูกต้อง ในส่วนของ นักบวชเพียรท่องตำรับตำรายังไม่พอ เพียรในเรื่องของภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าออกพองยุบก็ตามยืน ยืนหนอยืนหนอนี่ยืนหนอยืนหนอยืนหนอ จนอยากเดินต่ออยากเดินหนอเดินหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอมีโอกาสก็มานั่งฝึกจิตภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าออก พิจารณาธาตุขันธ์ของเราที่มีชีวิตอยู่นี้มันไม่เที่ยงจากการทุกขเวทนาเจ็บป่วยปวดขาบ้างปวดไหล่บ้างปวด หลังบ้าง ทนไปทนมาทนไปทนมาได้พบสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตอ๋อหนอชีวิตของเรานั้น เป็นชีวิตที่ไม่เที่ยงเมื่อก่อนวัยเตาะแตะมอต่อมาก็วัยเต่งตึงเราชีวิตเราที่เป็นหนุ่มเป็นสาวต่อมาก็จะเป็นวัยที่ ต้องเตรียมอะไรล่ะเตรียมบุญกุศลไปปรโลกหน้าบางคนไม่คิดจะเตรียมเลยมัวแต่เพลิดเพลินในเรื่องของ ชีวิตเรื่องของ ธาตุขันธ์ที่อุดมสมบูรณ์แต่ ไม่ขยันหมั่นเพียรในการทำงานทำการแล้วก็ไม่เพียร ฝึกจิตภาวนาในตอนบั้นปลายชีวิตและจะเอาอะไรในการที่จะต้องเดินทางไปในปรายภพข้างหน้าท่านผู้ชม ก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ วันนี้จึงฝากญาติโยมว่าการเพียรนั้นมันเพียรหลายขั้นหลายตอนพระเจ้าประสงค์ก็เพียรในการที่จะฝึกจิตภาวนาให้พ้นจากทุกข์ โอ้หนอพระพุทธเจ้าแม้ท่านเป็นพุทธโคดมท่านก็ยังทิ้งร่างวางขันที่ เมือง กุสินาราเมืองกุสินาราที่เราเคยไปอินเดีย ทำไมพระองค์ไม่ไป อย่างพระองค์ประสูติที่ลุมพินีหรือว่ากบิลพัสทำไมพระองค์ไม่ไปปรินิพพานที่กบิลพัสบ้านพ่อบ้านแม่แสดงว่าพระองค์นี่มองการไกลมาก เมื่อไปปรินิพพานที่กุสินาราแล้วกษัตริย์ทั้งหลายจะจัดงานศพอย่างสมพระเกียรติ จะจัดงานทั้งหลายทั้งปวงทั้งมลกษัตริย์ในการแบ่งจะต้องยุติธรรมอะไรต่ออะไรพระองค์มองแล้ว พูดถึงเรื่องนั้นอาตมานึกถึงหลวงพ่อคูณท่านผู้ชม หลวงพ่อคูณที่ กำลังทำพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อคูณแล้วก็จะไป ส่วนหนึ่งก็คือ เอาความดีของท่านเช่น รูปเหมือนหลวงพ่อบ้างรูปหุ่นรูปปั้นรูปอะไรต่างๆที่ดีๆนะก็จะเอาเป็นไปไว้เป็นสถานที่สักการะ แล้วนอกจากนั้นก็คืออัฐิพวก ขี้เถ้าทั้งหลายก็จะเอาไปลอยแม่น้ำโขงแสดงว่าหลวงพ่อคูณนี่ท่านมองการไกลว่าทำไม ไม่ให้ จัดงานศพที่วัดบ้านไร่ นี่คือหลวงพ่อคูณ มองการไกลว่าอ๋ออีสานนี่แม่น้ำโขงนี่เราเลี้ยงคนอีสานหมดเลยอ่ะ พอใครตัก อาบน้ำโขงนึกถึงหลวงพ่อคูณ ท่าน ได้สร้างมหาวิทยาลัยทั้งมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย120 ล้านอาตมายังไปรับตอนนู้นนะ แล้วก็โรงเรียนเทคนิคโรงพยาบาลทั้งหลายทั้งปวงหลวงพ่อคูณท่านให้ชีวิตหลวงพ่อคูณมีแต่ให้แม้ การที่เราไปงานหลวงพ่อคูณนี้ก็เราไปดูสิหลวงพ่อคูณให้อะไร แค่หลวงพ่อคูณรูปเดียว สร้างอะไรต่อมีอะไรมากมายญาติโยมท่านผู้ชมทั้งหลายนั่นคือท่านมองการไกลแล้วไม่ต่างอะไรเลยกับพระพุทธเจ้าที่มองว่า ธาตุขันธ์พระพุทธเจ้า เมื่อดับขันธ์แล้วจะต้องไป พระราชทานเพลิงพระศพหรือว่า พระราชทานในแถวกุสินาราทางนู้น แล้วก็มีกษัตริย์ทั้งหลายจัดการอย่างสมพระเกียรติ หลวงพ่อคูณถ้าเผื่อว่า มรณภาพในบ้านไร่จัดงานในบ้านไร่ถนนหนทางไม่มีพอที่จะจอดท่านผู้ชม แต่ ท่านทำพินัยกรรมให้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดการงานศพของท่านแล้วก็ท่านก็มอบเป็นอาจารย์ใหญ่เป็นอุทาหรณ์สอนพวกเรา ให้มองไกลเลยว่านั่นคือท่านเพียรมาแล้วหลายอย่างท่านเพียรมาแล้ว แล้วเราก่อนที่จะทิ้งร่างวางขันดับชีพต่อไปเนี่ยเราเพียรพอหรือยัง เพียรในการฝึกจิตภาวนาเพียรในการขยันหมั่นเพียรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองพอแล้วหรือยังถ้าพอ ภพภูมิใหม่ของเราพร้อมที่จะไปใหม่อย่างดีเลยทีเดียว สุคติโลกสวรรค์เป็นทางไปของพวกเราทั้งหลายท่านผู้ชม ถ้าเรามีกายสุจริตวาจาสุจริตและมโนสุจริตรับรองเลยเราไปในทางที่ดีแน่นอนวันนี้รายการ ในช่วง2ธรรมะ ใช้นิกรรมกับผมอาตมาภาพพระอาจารย์บุญร่วมปุญญมโนก็หมดเวลาพบกับช่วง3จากพิธีกรทั้งหลายต่อไปขอเจริญพร
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz
ขอเจริญพร แด่บรรดา ญาติโยมท่านผู้ฟังที่กำลัง ติดตามรับชมและรับฟัง รายการใช้หนี้กรรม ทางสถานี โทรทัศน์ WBTV ของวัดยานนาวาอยู่ณขณะนี้ อาตมาภาพพระครูปลัดภูวนัยสุเมธโส เจ้าอาวาสวัดศรีสว่างวงศ์วัดเกาะเสืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เลขานุการ รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา พบปะพูดคุย ให้ธรรมะสาระข้อคิด กับบรรดาญาติโยมท่านผู้ชม ที่กำลังติดตาม รับชมรายการใช้หนี้กรรมอยู่ณขณะนี้ วันนี้ธรรมะสาระที่จะได้นำมา พูดคุยให้ข้อคิด กับบรรดาญาติโยมท่านทั้งหลาย ก็จะได้ นำหลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องของ ศรัทธาสี่ประการ ในทางพระพุทธศาสนา มาปรารภพูดคุยให้กับเราท่านทั้งหลาย ได้รับฟังได้รับชมกัน ศรัทธา แปลว่าความเชื่อ คู่กับภาษาทะ แปลว่าความเลื่อมใส คนเราเมื่อมีความเชื่อในสิ่งใด ก็จะมีความปักใจเลื่อมใสในสิ่งนั้น ชาวพุทธเราผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา เราก็จะต้องมีศรัทธา เช่นเดียวกันกับศาสนิกที่นับถือศาสนาอื่น การนับถือศาสนาเนี่ย จะต้องนับถือด้วยความศรัทธาเป็นเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามแต่ก็จะต้องมีความศรัทธาในศาสนานั้นๆในทางพระพุทธศาสนาเรา ความศรัทธาคือความเชื่อของชาวพุทธ เราจะต้องมีความศรัทธา มีความเชื่อ ในเรื่องอันใดบ้าง หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวเอาไว้ถึงเรื่องของ ศรัทธาสี่ประการ ศรัทธาสี่ประการก็คือความเชื่อที่จะต้องมีใน จิตใจของผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา สี่อย่าง ถามว่าชาวพุทธเราจะต้องมีความเชื่อสี่อย่างเชื่อในอะไรบ้าง เขาเรียกว่าศรัทธาสี่ หลักศรัทธาสี่ประการ ประการที่หนึ่งก็เรียกว่ากรรมศรัทธา มีความเชื่อในเรื่องของกรรม ประการที่สอง เขาเรียกว่า วิปากศรัทธา มีความเชื่อในเรื่องการให้ผลของกรรม ประการที่สามท่านเรียกว่ากรรมัสกตาศรัทธา มีความเชื่อ ในเรื่องของการรับผลของกรรม และประการที่สี่สุดท้าย ก็คือตถาคตโพธิศรัทธาแปลว่า มีความเชื่อในการตรัสรู้ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เรียกว่าหลักศรัทธาสี่ประการ ที่ชาวพุทธเราจะต้องมีอยู่ในหัวจิตในหัวใจ ชนิดที่เรียกว่า มั่นคงลงไปในหลักของศรัทธาสี่ ประการที่หนึ่ง ที่ เรียกว่ากรรมศรัทธาเชื่อเรื่องกรรม คำว่าเชื่อเรื่องกรรมนี่คือเชื่ออะไร คำว่ากรรมกรรมนี้ก็แปลว่าการกระทำ เนี่ยการกระทำพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นกรรมวาที คือกล่าวเรื่องของกรรม เป็นกิริยาวาทีคือกล่าวเรื่องของการกระทำเป็นหลัก วิถีชีวิตของคนเรา จะดีจะชั่วจะสูงจะต่ำ จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่เบื้องต้นขึ้นอยู่กับตัวของการกระทำก็คือตัวกรรมของบุคคลนั้น ดังมีพุทธภาษิตรับรองว่ากัมมุนาวัตตีโลโก ที่แปลความว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็คือเป็นไปตามการกระทำของบุคคลนั้นนั่นเอง คำว่ากรรมเนี่ยยังเป็นคำกลางๆยังบอกไม่ได้ว่าจะเป็นดีเป็นชั่วเป็นถูกเป็นผิด จะบอกได้ก็ต่อเมื่อลักษณะของการกระทำนั้น เป็นไปในทิศทางใด ถ้าลักษณะของการกระทำเป็นไปในทิศทางที่ดีก็เรียกว่าเป็นกรรมดีหรือว่าเป็นกุศลกรรม แต่ถ้าทิศทางของการกระทำ เป็นไปในทางที่ชั่ว เป็นไปในทางที่เศร้าหมองท่านก็เรียกว่า เป็นกรรมชั่วกรรมไม่ดีหรือว่าอกุศลกรรม วงจรชีวิตของคนเราในวัฏสงสารในภพชาติต่างๆก็มีตัวกรรมนี่แหละเป็นตัวจัดสรร ฉะนั้นพระพุทธศาสนาไม่มีอะไรที่มาดลบันดาล ไม่มีอะไรที่มาสรรสร้างนอกจากตัวกรรมที่บุคคลนั้นได้กระทำด้วยตัวของตนเอง ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเบื้องต้น ต้องมีกรรมศรัทธา มีกรรมศรัทธา มีความเชื่อในเรื่องของกรรมคือการกระทำที่เราได้ทำด้วยตัวของเราเอง ประการที่สองต้องมีความเชื่อเรื่องของวิปากศรัทธา คำว่าวิปากศรัทธาก็คือมีความเชื่อในเรื่องการให้ผลของกรรม การให้ผลของกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีเหตุย่อมมีผล เมื่อมีเหตุย่อมมีผลดังที่มีคำกล่าวว่า คนเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ทำอะไรก็ได้อันนั้น ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธภาษิตว่ายะทิสังลภเตพีชัง ตาทิสังลภเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปะกาลีจะปาปะกัง แปลความว่าบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดีผู้ทำกรรมชั่วก็ย่อมได้ผลชั่ว หมายความว่าการกระทำทุกอย่างย่อมมีผล และการกระทำนั้น ที่เราทำลงไปเนี่ย ผลย่อมสอดรับกับการกระทำถ้าเราสร้างกรรมดีผลก็ย่อมเป็นผลดี แต่ถ้าเราทำกรรมชั่ว <coughs> ผลก็ย่อมเป็นผลชั่วเช่นเดียวกัน ทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว นี่คือตัวของสัจธรรม ที่ใครก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เรื่องของกรรมเรื่องของการให้ผลของกรรมเนี่ย แม้ที่สุดพระพุทธเจ้า ก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขให้ใครได้ ไปเปลี่ยนแปลงให้ใครได้ พระองค์ก็เคยตรัสว่าเรื่องของกรรมเนี่ยการจะไปแก้วิบากกรรมให้คนอื่นเนี่ย ตถาคตไม่สามารถที่จะกระทำได้ เพราะกรรมนี้เป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องของเฉพาะตัวตน ฉะนั้นเมื่อทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดี ต้องมีความเชื่อในวิปากศรัทธาคือเชื่อผลของกรรม และประการที่สามต้องมีกรรมสกตาศรัทธาเชื่อการรับผลของกรรม ว่าการกระทำทุกอย่างต้องมีผู้รับผลใครล่ะคือผู้รับผล ก็คือตัวของผู้กระทำนั่นเอง ถ้าเรากระทำความดีตัวของเราก็ต้องได้รับผลแห่งความดี ถ้าเรากระทำความชั่วตัวของเราก็ย่อมได้รับผลแห่งความชั่วนั้นด้วย นี่คือวงจรของชีวิตเรื่องของกรรมเนี่ย ไม่มีใครที่จะ เรียกว่าผลัดเปลี่ยนกันได้จะมารับกรรมแทนคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะกรรมเป็นเรื่องเฉพาะตนเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ประการที่สี่ต้องมีตถาคตโพธิศรัทธา มีความเชื่อในเรื่องของการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องเชื่อมั่นว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้จริง ทรงประกาศสัจธรรมพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์นั้น ให้ผลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติได้จริงฉะนั้น วันนี้ก็นำเอาเรื่องของศรัทธาสี่ประการ มาปรารภให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันในรายการใช้หนี้กรรมวันนี้ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมรายการมาโดยลำดับสุดท้ายนี้ขออ้างเอาอานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยอานุภาพคุณพระพุทธอานุภาพคุณพระธรรมอานุภาพคุณพระสงฆ์ จงอำนวยผลอำนวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงประสบกับความสุขความเจริญโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ร่วมอุปถัมภ์ใช้หนี้กรรมโดยมูลนิธิสื่อโลกพุทธธรรมพระโสณอุตระและสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติพุทธมณฑล FM 104.25 MHz
ขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมพูดวันนี้นึกถึง ธรรมสุภาษิตของพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องขันติปรมังตโปติติขาขันติคือความอดกลั้นอดทนเป็นตบะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งท่านผู้ชม เรื่องขันตินั้น ถ้าเราอ่าน ตั้งแต่ ขันติแล้วก็โสรจะ พวกนี้นะท่านผู้ชม มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าพูดถึงแต่ว่าเราเคยใช้ เรื่องขันติแล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จสูงเช่น เวลาถูกกระทบในเรื่องของ การด่าด้วยวาจาที่หยาบคายของคนอื่นมาด่าเราเรามีความอดทนเนี่ย มันทำให้เราจิตใจเราเจริญขึ้นเจริญทางไหนเจริญทางอดทน อดทนได้เมื่อภัยมาอย่างเงี้ย บางคนไม่รู้จักอดทนเป็นชาวพุทธก็ตามแต่เวลาถูกกระทบด้านเสียง โดนกระแทกแดกดันดุด่าว่า ถ้าทนไม่ได้ ประโยชน์ก็ได้น้อยสังเกตดูการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้จักอดทนอดทนถึงที่ได้ดีทุกคนรับรองเลยเจริญ เจริญทั้ง ปัจจุบันแล้วก็เจริญทั้งในอนาคตคือมันมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการกระทบ ในด้านเสียง ถูกคนด่าเนี่ยนะ กระทบพอเราทำใจได้ปุ๊บเนี่ยโอ้ สิ่งเหล่านี้มันผ่านไปแล้วจากคนที่เขาด่าเราหยาบคายแรงๆมา พอเขาหยุดด่ามันก็หยุดเลยเหมือนปิดวาล์วน้ำ วาล์วน้ำเปิดปุ๊บมันมาเลย น้ำมาปิดปั๊บหยุดเลย แต่ว่าจิตใจคนเนี่ยถูกกระทบถูกกระแทกแดกดันมา มันไปปรุงแต่งเพิ่มปรุงแต่งอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นทำให้จิตใจเราเนี่ย เริ่มคุกรุ่นเข้ามาอีกแล้วนั่นคือความโมโหความเกลียดชังเริ่มมีความแค้นเข้าว่าไปมาเลยทนไม่ได้ต้องไปจัดการกับเขา แต่พระพุทธเจ้าบอกว่า ความอดทนนั้นเป็นตบะ เผากิเลสอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว สมัยนี้ท่านผู้ชมทั้งหลายเมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยมลภาวะอากาศเป็นพิษในกรุงเทพปริมณฑล บางคนก็ ไม่พิษ คือไม่เป็นไรหรอกทนต่ออากาศเป็นพิษ ถ้าทนได้ก็อนุโมทนาแต่บางคนเนี่ยภูมิคุ้มกันบกพร่องทนไม่ไหวต้องหา ผ้ามาปิดจมูก ถามว่าทำงานได้ไหมได้แต่ทำด้วยความอดทนเขาทำมาแล้วไม่มีผ้าปิดเลย จากคนเป็นล้านๆมีคนปิด มีผ้าปิดจมูกไม่กี่คนเอง ผ้ามาป้องกันปิดจมูกในเรื่องของพิษคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหลายทั้งปวง แต่ถ้าทนแบบนั้นมากๆเข้าในที่สุดไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวท่านก็จะเป็นมะเร็งในปอด เพราะว่ามันเข้าไปใน หลอดลมเข้าไปในปอดแล้วมันมีผลทางปอดเขาบอกว่าทะลุเลย อย่างไรก็ตามเราอย่าไปทนขนาดนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของเราต้องป้องกันดีกว่าต้องไปทนอย่างนั้น แต่ในความทนในการทนเรื่องอากาศหนาว พุทธเจ้าบอกว่าต้องทนต่อหนาวทนต่อร้อนทนต่อหิวกระหาย เนี่ย การทนอย่างนี้แหละมันสำเร็จประโยชน์จะนั่งกรรมฐานอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ถึงหน้าหนาวอาตมาเห็นคนอินเดีย พวกที่ศาสนาเชนนะไม่มีเสื้อผ้าหนาวหนาวจับขั้วใจเลยท่านผู้ชม ติด-2ก็มี แต่เขาก็ไม่ใส่เสื้อผ้าเขาก็ทนได้เอาละเรานี่ชาวพุทธไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆ แต่อย่างน้อยให้ทนต่อคำด่า คำว่าบางคนนะถูกด่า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  แต่เขาไม่โกรธพอจบคนด่าเสร็จเรียบร้อยไปถามว่าคุณด่าใครอ่ะ ถ้าถามว่าด่ามึงอ่ะ โทษทีใช้คำนี้ด่ามึงเอาด่ามึงไม่มีนะมันมีแต่ผมด่าผมนั่นแหละด่าคุณนั่นแหละ แต่ถ้าท่าน ยับยั้งชั่งใจได้เนี่ยจิตใจท่านก็สูง เพราะด่า แต่ตั้งใจฟังว่าด่าเพราะเรื่องอะไรถามเขา คุณด่าเรื่องอะไรล่ะ พอเขาด่าเรื่องนู้นโอ้ยไม่ใช่ผมแล้วเป็นคนอื่นไม่เกี่ยวกับผม เรื่องทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เกิดขึ้น ท้ายก็ขอ อนุโมทนากับญาติโยมสาธุที่ได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกับหลวงพ่อคูณที่สร้างคุณูปการต่อบ้านต่อเมืองแล้วก็ขออนุโมทนากับท่านผู้ชมทั้งหลายที่ได้ทำดีมาจนทุกวันนี้มีชีวิตพวกเราอยู่เหลืออย่างเดียวที่ว่าก่อนที่จะทิ้งร่างวางขันพวกเรามีโรคภัยไข้เจ็บต่างคนต่าง ประคองชีวิตเพื่อให้ได้ บรรลุธรรมในวันข้างหน้าก่อนที่จะทิ้งร่างวางขันเราจะได้บรรลุธรรมแล้วเราจะได้ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกเหมือน พุทธโคดมของเรา ก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายจงรักษา ทั้งความเพียรทั้งความอดทนทั้งความดีที่ท่านมีอยู่ ขอฝากว่าพวกเราทั้งหลายเกิดมาทั้งทีต้องทำให้ดีให้ได้จะตายทั้งทีก็ฝากความดีเอาไว้ความเพียรความอดทนพวกเรามีพร้อมแล้วหวังว่าวันข้างหน้าเราก็จะถึงความ บรรลุธรรมที่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตเรา ขอเจริญพร